ก่อนก่อนคุณพ่อเป็นไตคุณพ่อมีอาการอะไรบ้างมีเหนื่อยเหนื่อยมากคุณพ่อล้างไตมากี่กี่ปีแล้วสามปีแล้วเป็นลูกไตขั้นที่สี่ายน้ำยาเนี่ยนะสี่ครั้งประมาณสองปีสองปีทีนี้ลูกสาว เขาซื้อกาแฟแม่มดมาให้กินกินไปกินไปผลเลือดก,ก็ดีตั้งกายก็ดีขึ้นหมอบอกว่าลุงได้กินอะไรไหมอืมผมบอกว่าไม่ได้กินอะไรกลัวหมอว่านะองนะคะทุกคนสามกล่องแรกหมอทักว่าค่าเลือดดีขึ้นจากที่ดำๆมีแต่หนังมุมงกระดูก พ่อก็ผิวใสขึ้นออลาขึ้นจนหมอทักนะคะแค่สามกล่องแรกอ่าแล้วหลังจากนั้นเราก็กินมาเรื่อยๆเรื่อยๆไอ้ขาซักที่ขากระตุกเนี่ยนะนิ้วนี่ก็ันก็บิดแต่คนละทางมันไม่ตรงอย่างนี้มันบิดอยู่อย่างนี้กินแล้วมันก็หายก็ดื่มกาแฟแม่มดนะคะจากที่ล้างไตวันละสี่ครั้ง ตอนนี้เหลือกี่ครั้งครั้งเดียวครั้งเดียวค่ะทุกคนเยอยู่ข้างรองค<น>ุณพ่อดื่มวันละหนึ่งซองนะคะกินตอนเช้าเดี๋ยวนี้สบายดีไม่เหนื่อยแล้วทำงานได้เอาไปเก็บเผ็ดป่านู่นขับรถมอเตอร์ไซค์เองไหมเออขับเองแล้วพ่อปวดขาไหมไม่ปวดเ<อ>เป็นกาด้วยปวดขาเมื่อก่อนเนี่ยปวดเนี่ย ไปสีดยาหาหมอฉีดยาเนี่ยเดือนละครั้งสองครั้งสองครั้งไม่หายสามครั้งก็ไปสีดมากับพอทุเรากินอยู่ปผมมาณาามสักสามกล่องสีกล่องนี่แหละมันก็หายไม่ได้ไปสิดยาแต่ว่าขาเป็นเกานี่ก็มีกระตุกด้วยเนาะออมีกระตุกอ่ถ้ามันกระตุกมาเนี่ยมันขาจ,จะขาดปวดเจ็บ ม่ได้นะับมันกระตุกมาต้องไปหาหมอฉีดยาอีกฉีดยาออกมาก็พ่อทุกเราเขาไปฉีดอีก้ามันเป็นมาอีกอะ่ะใช่ค่ะทุกคนเราไม่คิดนะคะว่ากาแฟเนี้ยจะช่วยชีวิตของคุณพ่อได้คือไม่เคยคิดเลยค่ะดีใจดีใจมาก